สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับก็พบกับคอนเทนต์ในเรื่องของการทำร้านถูกดีเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรายการใหม่นะครับที่จะมานำเสนอนะครับเป็นรายการเยี่ยมเพื่อนพาร์ทเนอร์นะครับซึ่งเป็น EP แรกนะครับตอนนี้ก็กำลังออกรถนะครับที่จะเดินทางไปร้านเพื่อนพาร์ทเนอร์นะครับซึ่งเป็นร้านที่ตั้งอยู่หมู่บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้คือตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่บ้านแฟนเนาะทีเนี้ย <coughs> บ้านผมจากห่างจากนี้ประมาณ20กว่ากิโลครับทุกคนทีเนี้ยก็มีร้านถูกดีนะครับมาเปิดที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็หมู่บ้านนี้ก็ประมาณ100กว่าหลังคานะครับก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นนะครับก็เผื่อท่านว่าที่พาร์ทเนอร์ท่านไหนที่มีพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกับพื้นที่ตรงนี้ครับอยากจะทำบ้างนะครับก็เลยเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับที่จะ ทำร้านถูกดีเหมือนกันนะครับก็ ชุมชนแห่งนี้นะครับก็อยู่ประมาณ100กว่าหลังคานะครับแล้วก็ร้านของน้องเขาเนี่ยก็เป็นการทำใหม่หมดเลยนะครับสร้างใหม่หมดนะครับเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยนะครับว่าน้องเขาดำเนินการยังไงบ้างมีค่าใช้จ่ายในการทำร้านใหม่นี่เยอะไหมนะครับปกติเนี่ยคือก็จะเป็นการ renovate ร้านเดิมนะครับแต่ทีนี้คือน้องเขาทำร้านใหม่หมดเลยนะครับก็จะพาไปพูดคุยกับน้องเขานะครับผมก็เนี่ยครับอีกสักครู่ก็จะถึงแล้วนะครับเพราะว่าห่างจากบ้านผมประมาณ1 กิโลนะครับ นี่ ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงครับ ร้านถูกดีถูกแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวต้องหาที่จอดรถก่อน แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปทักทายนะครับนี่ผมอยู่หน้าร้านน้องเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายน้องเขากันครับไปเลยครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ น้องแปมน้องบิ๊กสวัสดีครับเดี๋ยวให้เจ้าของร้านนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับสองท่านนี้แนะนำตัวก่อนนะครับเอาน้องแปมก่อนแล้วกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐพร ศิลาพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ นายวสุ ภูริกันตานนท์ครับ
ครับผมก็ น้องสองคนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ได้เปิดนะครับร้านถูกดีนะครับเพิ่งเปิดเมื่อประมาณวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 4 เมษายนค่ะ
4 เมษายนประมาณ20วันใช่ไหมถึงวันนี้วันที่24เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณ20วันนะครับก็ วันนี้นะครับพี่จะมาเยี่ยมเยือนมาแวะถามข่าวๆก็คือเป็นการมาพูดคุยกันธรรมดาเนาะในเรื่องของตามภาษาพาร์ทเนอร์เหมือนกันนะครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมบรรยากาศรอบๆร้านแล้วก็ สอบถามในเรื่องของขั้นตอนในการดำเนินร้านจากน้องเขานะครับก็ท่านว่าที่พาร์ทเนอร์นะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับที่จะเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็ตอนสมัครนะครับรบกวนท่านนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยนะครับร้าน
นัฐภรณ์การค้าค่ะ
ครับแนะนำโดยร้านนัฐภรณ์การค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราพูดคุยสอบถามแล้วก็พาทุกคนนะครับเดินชมดูร้านขนาดไซส์
M
M นะครับของชุมชนขนาดประมาณ100กว่าหลังคานะครับอยู่ที่บ้านโคกใหญ่นะครับหมู่ที่7นะครับตำบลหนองบัวอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นร้านที่ผมซึ่งเป็นบ้านนะครับหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับเราจะ พาทุกท่านนะครับดูรอบๆร้านแล้วก็ถามในเรื่องของการดำเนินร้านกับจากน้องเขากันครับก่อนอื่นที่จะไปพูดคุยกับน้องเขานะครับในเรื่องของการดำเนินร้านเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดินดูสินค้าขนาดร้านไซส์ M ก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกตาผมอยู่ที่เหมือนกับร้านผมไม่มีนะครับเดี๋ยวไปเดินดูสินค้ากันก่อนเนาะเริ่มจากแถวแรกเลยนะครับ อันนี้ของพี่ก็ไม่มีนะ ไอ้หม้อหุงข้าวอันเนี้ยไม่มีแต่ไอ้อันนี้ก็ไม่น่าจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้า2ตัวล่างนี้ไม่มีนะครับร้านใหม่นี่มีให้เยอะเลย ตัวหลอดไฟ LED พี่ก็ไม่มี หลอดไฟตรงนี้พี่ก็ไม่มี มันแตกต่างกันเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์อันนี้พี่ก็ไม่มีครับ อะไรอีก ส่วนข้างบนนี้มีเหมือนกันอยู่ ตัวเคเบิลอันนี้ก็ไม่มี ได้เยอะดี นะครับอันนี้ห้องสต็อกใช่ไหมครับ ขอดูได้ไหมเอ่ย <laughs> ขอดูห้องสต็อกหน่อย โอ้ สต็อกแน่นมาก โอ้โห เบียร์กระป๋องนี่คือทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> คลังเดียวกันป่ะเนี่ย ทำไมร้านพี่ไม่มีเลยอ่ะ
เอ็มร้อย
M100 ก็เยอะมากนะครับ นี่เห็นไอ้แบบหลายๆคนบ่นว่าไม่ได้ของเนี่ยอยู่ร้านนี้ได้เยอะนะครับทุกคนนะครับร้านผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหเบียร์กระป๋องนี่เยอะมากนะครับทุกคน โอเคขอบคุณครับเอาปิดได้แล้วโอเค นี่แอบเห็นอีก เบียร์กระป๋องลีโอนะครับนี่ดูทุกคน ร้านผมก็ยังไม่ได้แบบนี้นะ เอ๊ะเปิดใหม่เขาให้เครดิตคนเปิดใหม่แล้วว่าเขาแบบมีความรักใคร่เป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ดูดีหน้าชั้นเมื่อกี้เห็นถามขนมปังนะครับขนมปังยังไม่มาเนาะตอนนี้ไม่ว่าจะไม่อาจจะเป็นมิงโกหรือว่าฟาร์มเฮาส์ก็ได้นะครับเดี๋ยวคงจะมาส่งเนาะน่าจะเปิดร้านได้เดือนเศษๆนะครับเขาถึงจะมาอ่ะ เดี๋ยวเดินดูต่อไปเอาฝั่งนี้ก่อน สินค้าผมจะดูตัวสินค้าที่ร้านผมไม่มีนะครับทุกคนอย่างนี้เลยเจออีกแล้วสิริบัญชาแอลกอฮอล์ขวดใหญ่อันนี้ผมตั้งแต่เปิดร้าน 4-5 เดือนเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีมาเลยวิตามินซีพวกนี้ก็ไม่มีมานะครับ ร้านใหม่นี้ทำไมมีเยอะกว่านะ คน เหมือนแบบ ลูกคนสุดท้องยิ่งได้ดีกว่าลูกคนโตใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็พูดเล่นนะครับ โอ้เนี่ยพวกหูฟังอันนี้ร้านพี่ไม่ได้เลยนะ คนมาถามเหมือนกันแต่ร้านพี่ก็ไม่ได้พวกหูฟังพวกอะไรต่างๆสายชาร์จเนี่ยนะครับ ร้านพี่ไม่มีเลยนะ เปิดร้านมาไม่มีเลย ไอตัวซองใส่ไอ้นี่เหมือนกันซองใส่ปากกานะครับก็ไม่มี ปิดแล้วเปิดใหม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค พวกนี้มีเหมือนกันอยู่ครับโอเค น่าจะแตกต่างกันในเรื่องของที่เมื่อกี้นะครับอันไหนที่ไม่มีเดี๋ยวผมจะทักท้วงนะครับ ที่มองดูอยู่ตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันอยู่ ปลากระป๋องโอเคพวกอาหารกระป๋องมีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มาม่าเห็นน้องบิ๊กบอกว่ามาม่าขาดหลายเที่ยวแล้วใช่ไหมครับหลายรอบขนส่งแล้ว ร้านพี่ก็ไม่เห็นนะแต่เห็นพี่บางร้านพี่ที่อยู่ ในโซเชียลอ่ะเขาก็ได้กันอยู่นะ แต่มันแล้วแต่คลังเนี่ยพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน มาดูด้านหน้าบ้างนะครับ โอเค มีอยู่ รู้สึกน้อยใจแต่ช่วงแรกช่วงหลังมาโอเคมีเหมือนกัน เอ๊ะทำไมช่องนี้มันดูกว้างกว่า อ๋อมันติดเสาใช่ไหมครับ โอเคน้ำมัน มีเหมือนกันอยู่นะครับเครื่องครัวนะครับมีเหมือนกันอยู่เนาะ ขนมนะครับสำหรับเด็กๆนะครับก็มีเหมือนกันอยู่นะครับ โอเค มาดูด้านมุมกาแฟ เชื่อไหมกาแฟทีโอพี่อ่ะขาดเป็นเดือนแล้ว มอคโคนาทีโออ่ะ เป็นเดือนแล้วไม่มาสงสัยเขาตุนไว้ให้ร้านเปิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตัวนี้อะไรเนี่ยเกลือเหรอ อันนี้สองตัวนี้หน้าตาแปลกๆพี่ไม่เคยเห็นที่ร้านพี่นะ ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน แต่พี่เห็นร้านบางพี่บางคนนะเขาเอาฟิเจอร์บอร์ดนะกั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้อะมันจะเป็นระเบียบพี่ว่าพี่จะไปทำอยู่เหมือนกัน มันจะได้เป็นระเบียบนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนมนะครับโอเคมีเหมือนกันอยู่ เครื่องดื่มนะครับ นี่ ตัว ท็อปนะครับของทุกร้านนะครับแอลกอฮอล์นะครับ ก็มีจัดวางที่ชั้นด้วย เมนูขนมอันนี้คือยังไม่เติมหรือว่าของขาดครับเนี่ย อ๋อของขาดใช่ไหมเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา โอเค ส่วนของตู้นะครับ ก็ส่วนใหญ่มีเหมือนกันอยู่ครับแต่จะไม่มีในช่วงแรกที่ทักท้วงไปนะครับ ไอติมโอ้ขายดีมากร้อนด้วยเนาะ ไอติมก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็มาส่งครับ นี่มาดูแอลกอฮอล์ โอ้โห ได้เยอะกว่าร้านพี่อีกนะ เออสรุปแล้วเนี่ยทีดี รักน้องใหม่ มากกว่าหรือเปล่า <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับ โอเค ก็ขนาดร้านไซส์ M ก็ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องในเรื่องของการดำเนินร้านกันต่อครับก่อนอื่นนะครับพี่อยากถามน้องบิ๊กกับน้องแปมว่า ศึกษานานไหมครับกว่าจะตัดสินใจเข้าร่วมเป็น partner กับถูกดีมีมาตรฐาน
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนเรา เห็นช่องทางเห็นร้านนี้จากที่ไหนครับจากสื่อหรือว่าจาก
ช่วงแรกเห็นเป็นโบชัวค่ะเป็นใบปลิวจากพี่ๆคาราบาวแดงที่เขามาส่ง
อ๋อ
เขาก็แนะนำค่ะที่แรกก็ ไม่ค่อยเชื่อใจอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
แต่พอเห็นใน Facebook
อืม
แล้วก็ เป็นเครือญาติ
อืม
เขาทำก่อนนะคะ
อืม
ก็เลยสนใจแล้วก็เข้าไปศึกษารายละเอียดดู แล้วก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็ปรึกษาญาติๆก็
อืม อืม
โอเคค่ะก็น่าลงทุนนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะ
ก็เลยตัดสินใจสมัครเลยใช่ไหมครับ เห็นบอกว่าร้านนี้เราทำขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อยากจะทราบในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างหน่อยว่าคือเผื่อมีแบบบางท่านที่ไม่เคยมีร้านค้ามาก่อนแล้วอยากทำใหม่เหมือนเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
งบประมาณรวมเบ็ดเสร็จค่าช่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ประมาณ780,000กว่าบาทค่ะ
โอ้โหหลังนี้ 780,000รวมเงินประกันหรือยัง
ใช่ค่ะ รวมแล้วเอ้ยประกันยังไม่รวมนะคะประกัน 200,000
โอ้แสดงว่าเป็น900,000เลยใช่ไหมในเกือบล้านเลยสิถ้างั้นโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกือบล้าน
เยอะมากเยอะมากนะครับจากที่ดูความแตกต่างนะครับของร้านใหม่ๆเนาะเพราะว่าเหมือนมันมีการจัดในเรื่องของพาโนแกรมใหม่ของร้านพี่ก็ไม่ได้ไม่เป็นแปลกตานะครับอาจจะเป็นขึ้นอยู่กับแบรนด์ร้านด้วยแหละเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการดำเนินร้านเราคิดว่า มันโอเคหรือว่ามันยุ่งยากอะไรสำหรับเราไหมสำหรับเราแบบที่เพิ่งเข้ามาครับ
สำหรับการดำเนินแล้วก็การจัดการร้านก็อยู่ในมาตรฐานโอเคค่ะเพราะว่าแฟนก็เคยทำเซเว่นเขาก็รู้ระบบการทำงานระบบการนับสต็อกของอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืม
ส่วนตัวก็มันจะมีแค่ปัญหาที่ว่ามันต้องเปิดทุกวัน
อืม
มันไม่ได้เปิดตามใจตัวเองแต่ว่ามันก็เป็นผลดีต่อร้านเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ขาดรายได้เพราะถ้าเราหยุดบ่อยอย่างเงี้ยมันก็ขาดรายได้
อืม อืมอยากจะสอบถามอีกเรื่องหนึ่งเราติดตามโซเชียลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอยากจะสอบถามว่าเรามีความกังวลอะไรไหมที่เห็นพี่ๆ partner เขามาบ่นๆกันในกลุ่มแล้วปัญหาที่เราเจออะเจอเหมือนพี่เขาไหมเราเลยอยากให้พูด ถึงประเด็นแล้วก็สะท้อนปัญหาในส่วนนี้ ให้กับทางผู้ที่สนใจแล้วก็บางทีเผื่อมีบริษัทผ่านมาเห็นคลิปนี้เขาอาจจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้ครับ
ในส่วนตัวคิดว่า โซเชียลมีเดียก็ เหมือนกับทุกคนอยากจะระบายนะคะทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ทุกธุรกิจมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันหมดทุกคนนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็มันก็โอเคนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในระบบหมดถ้าเราเช็คเรานับดีๆมันก็โอเคค่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราเพราะเราเป็นเจ้าของร้านเราเป็น
อืม
partner เราต้องดูแลไม่ใช่แบบว่าให้ SC หรือว่าใครมาแบบ มาเป็นกังวลกับเราอะค่ะเพราะว่าเราเป็นคนบริหารจัดการ เราต้องมีวิธีของเราว่าเออจะทำยังไงของหายนับสต็อกเช็คยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอะค่ะ
อืม รู้สึกเขวบ้างไหมครับเห็นพี่เขามาบ่นๆกัน
ก็มีแอบกังวลบ้างค่ะ
อืม
แต่ว่าก็นำ ข้อความที่เขาสื่อลงแต่ละคนนะคะจะมีปัญหาต่างกัน
อืม
เราก็จะอ่านแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็มานำมาประยุกต์เรียกว่านำมาประยุกต์กับร้านเราอะค่ะว่าเออตัวนี้มันเป็นจริงไหมแบบนี้มันเป็นจริงไหมเราก็ลองมาทำลองผิดลองถูกดูว่ามันเออมันไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็โอเคค่ะ
ปัญหายอดฮิตที่พี่เขาชอบบ่นๆกันในเรื่องของของขาดบ้างของมาส่งน้อยบ้างนี่คือเราเป็นกังวลหรือว่าเราประสบปัญหานี้ไหมครับ
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าจากร้านเดิมร้านเดิมที่หนูขายเนี่ยมันไม่ได้มีของเยอะ มันไม่ได้มีของเยอะให้ขายแบบนี้เลยแล้วก็ถ้าของมันจะขาดไปบางอย่าง มันก็มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับหนูเท่าไรอะค่ะเพราะว่าร้านเดิมหนูมันไม่ค่อยจะมีของขายแต่ว่ามันก็ยังขายได้วันละ7-8,000
อืม อืม
ค่ะ
เลี้ยวแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นช่วงหน้าเทศกาลไหม
อืม
หรือว่าของผลิตทันไหมอีกอย่างช่วงนี้มันเป็นโควิดนะคะโควิดระบาด
อืม
เราก็ไม่รู้ว่า
ไปอาบน้ำไป
โรงงานนี้เขาปิดไหมเขาสต็อกของได้มากน้อยเพียงไหนอะค่ะ
อยากจะถามต่อว่าในการดำเนินร้านเนี่ยเราทำกันเองในครอบครัวหรือว่าเราวางแผนจะจ้างใครในอนาคตไหมครับ
ตอนนี้เราทำกันเองค่ะ
อืมสองคน
สองคน ก็จะมีบางวันที่แบบว่าของเยอะ ของเยอะเราจัดของไม่ทันเราเช็คของไม่ทันเราก็จะจ้างค่ะเป็นรายวัน
อืม
จ้างคนสองคนน่ะค่ะมาช่วยเช็คของแล้วก็จัดของจัดเรียงสินค้าแค่เนี้ยค่ะ
ก็ในส่วนของการดำเนินร้านในฐานะที่เปิดก่อนเนาะ เราอยากสอบถามอะไรของเกี่ยวกับการดำเนินงานหรือว่าการทำงานกับไอ้ถูกดีไหมเดี๋ยวพี่ถ้าพี่พอตอบได้เดี๋ยวพี่จะตอบ
ว่าค่ะว่าระบบสต็อกของเช็คของเนี่ยมันจะมีเป็นเครื่องเหมือนในเซเว่นให้เราไหมคะที่เป็นเช็คแบบยิงแล้วก็มัน
เช็คสต็อกสินค้าใช่ไหมครับตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคตพี่เชื่อว่ามันอาจจะมามันอาจจะมีมาตอนนี้ก็ถ้าเป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
handheld เนาะที่เราได้ตัว handheld เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการรับสินค้า เฉยๆเนาะแล้วก่อนหน้านี้มันยังไม่มีระบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะระบบปริ้นสต็อกด้วยซ้ำแต่ทุกวันนี้มีแล้วนะครับเวลา QI เข้าเราก็ปริ้นจากตรงนั้นได้เลยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เห็นถามพี่ว่าในเรื่องของตัว ที่เป็นป้ายหมวดหมู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับบริษัทก็จะส่งมาเนื่องจากร้านเราเปิดใหม่ใช่แล้วก็เขาจะให้ขาวางมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของหมวดหมู่จะส่งมาทีหลังของพี่ก็ได้ประมาณเดือนเศษๆพี่ก็เพิ่งได้อะไรเงี้ยครับตอนเปิดร้านใหม่ๆนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ คลายแมทเลยนะครับอยากถามเรื่องยอดขาย ที่เปิดมา20วันนะครับยอดขายเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าช่วงสงกรานต์นี้โหถล่มทลายมาก
ครับ
ค่ะ
ก็ดีครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เฉพาะช่วงสงกรานต์ก็
ตาม
ตกเฉลี่ยวันละ 50,000
ตามข้อความแล้ว
บาทครับ
ตามข้อความแล้ว
สูงมากนะครับทุกคน 50,000 บาทกับขนาดร้านไซส์ M กับชุมชนที่100กว่าหลังคาแต่ดีหน่อยที่เราเป็นทางคมนาคมเนาะทางผ่านทางสัญจรไปมาถ้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับก็อยู่บริเวณ ถนนเส้นท่าคันโทหนองศรีนะครับก็สามารถแวะเยี่ยมชมนะครับร้านนัฐภรณ์การค้าได้นะครับผมก็เดี๋ยวอยากจะให้เราไป หน้าเคาน์เตอร์นิดนึงไปแนะนำในเรื่องของ การใช้โพสอะไรสำหรับพี่ๆที่เข้ามาศึกษานะครับว่าใช้งานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ โพสต์นี้พี่รู้สึกว่ามันใหม่กว่าร้านพี่มากเลยนะ <laughs> นะครับเครื่องปริ้นอะไรต่างๆก็ดูใหม่ใหม่กว่ามากเลย การใช้เทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างครับมันยุ่งยากไหมสำหรับเราเราวัยรุ่นอยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ก็ใช้เวลาศึกษาประมาณช่วงหนึ่งแต่ว่าก็เข้าใจได้ง่ายครับ เพราะว่า จากการที่เรา
มันจะเหมือนสมาร์ทโฟนเลยค่ะ
ครับ
เหมือนสมาร์ทโฟนเลย
ใช่ค่ะมันจะมีหัวข้อให้เราคลิกเข้าไปก่อน
แต่รู้สึกว่ามันดีกว่าร้านพี่เยอะเพราะว่ามันสัมผัสได้เร็วได้ลื่นกว่านะครับ
ครับ
ครั้งหนึ่ง ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดเลยพี่อยากจะให้เราสองคนนะครับฝากถึงคนที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ามีความกังวลอยู่นะครับว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับร้านถูกดีถึงแม้ว่าเราอาจจะเปิดได้แค่ไม่นานแต่ยอดขายเราปังมากนะครับเราอยากพี่เลยอยากให้เราน้องๆทั้งสองคนเนี่ย ให้อาจจะเป็นการให้แนวคิดหรือว่า ให้ความคิดเห็นนะครับของเราทั้งสองคนให้กับคนที่สนใจนะครับอยากจะเปิดร้านนะครับเอาน้องบิ๊กก่อน
ก็ อยาก ให้กำลังใจนะครับคนที่กำลังจะเปิดร้านดูจากทำเล แล้วก็ชุมชนนะครับเป็นหลักสำหรับคนที่อยากเปิดนะครับ อยากให้ดู ชุมชนนะครับแล้วก็การตลาดศึกษานะครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
โอเคนะน้องแปมบ้าง
ค่ะ แนะนำเลยค่ะสิ่งแรกก็คือการตัดสินใจของตัวเองนะคะอย่าเพิ่งไปไขว้เขวกับ Social Media นะคะให้คำนึงถึง ร้านค้าของตัวเองนะคะว่ายอดขายแต่ละวันมีเท่าไหร่แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะที่ตั้งเหรอคะที่ตั้งทำเลของเราดีหรือเปล่าค่ะแล้วก็ มันมีหลายปัจจัยนะคะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเรามีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ถ้าตกเดือนนี้เฉลี่ยได้เงินเท่านี้เท่านี้เราจะพอใช้ไหม บางคนได้ปันผลเยอะแต่ว่าถ้าเรามีภาระเยอะมันก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะบางคนเขาแบบได้ยอดไม่เยอะแต่ว่าเขาไม่มีหนี้ไม่มีหนี้ไม่มีภาระเยอะเขาก็อยู่ได้ค่ะ มันขึ้นอยู่ กับแต่ละบุคคลค่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทำร้านถูกดีแล้วจะปังจะพังหรืออะไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะอยากให้ทุกคนตัดสินใจดีๆค่ะ
ครับผมก็เป็นแนวคิดดีๆนะครับจากน้องๆทั้งสองนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ เป็นรายการเยี่ยมเพื่อนพาร์ทเนอร์นะครับ EP นี้ก็เป็น EP 1นะครับมาเยี่ยมชมที่นัฐภรณ์การค้านะครับกับน้องบิ๊กกับน้องแปมนะครับผมก็ คิดว่าน่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้แนวทางไม่มากก็น้อยเนาะก็คือผมไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของการที่น้องเข้ามายังไงสมัครยังไงนะครับเพราะว่าในขั้นตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่องนะครับอยู่ในช่อง A&N Channel ท่านทุกท่านก็สามารถไปติดตามได้นะครับในเรื่องของขั้นตอนการสมัครอะไรต่างๆเนาะก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะครับในเรื่องของการที่จะเปิดร้านถูกดีเนาะถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมนะครับถ้าท่านตัดสินใจสมัครเป็นพาร์ทเนอร์กับร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับอย่าลืมใส่นะครับร้านแนะนำให้หน่อยเนาะเพียงคำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยนะครับร้านนัฐภรณ์การค้านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ